โอ้โห <laughs> เออ
ชัดจัดเลยอ่ะ คือแบบมืดมากๆ แล้วที่กล้องเห็นนะ นี่เห็นสว่างขนาดนี้เลย
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel Mi More ค่ะ
วันนี้เราก็มีgadget smart home อีกหนึ่งชิ้นจะมาแนะนำให้เพื่อนๆกันนะผมหลังจากที่เราได้รีวิวคลิปนี้ นี่ อันนี้ก็จะเป็นกล้องวงจรปิดที่ใช้ภายในบ้านเนาะแล้วก็มีเพื่อนๆหลายคนเนี่ยถามมากๆเลย ถ้าเกิดว่าเป็นนอกบ้านเนี่ย ควรใช้ตัวไหนดีช่วยมาแนะนำให้ดูหน่อย วันนี้เราก็มีมาแนะนำอีกหนึ่งตัวนะผมก็จะเป็นนี่ชื่อ imilab นะครับ มาดูรอบกล่องกันดีกว่าว่าเขา highlight feature อะไรกันมาบ้างนะครับ ก็จะมี View Angle นะครับผมก็ตัวนี้สามารถเคลื่อนย้ายหรือว่ารีโมทให้มันขยับซ้ายขวาได้ Dual Antenna อันนี้ก็รับสัญญาณได้ค่อนข้างชัดและไม่มีปัญหาอะไรเลย Wi-Fi Connection แบบไม่ใช้สายก็ได้เหมือนกัน มี IP66 อันนี้คือกันน้ำแบบ outdoor เนาะก็กันทั้งน้ำกันทั้งแดดเลย
มี Human Detection ด้วย detect คนได้นะคะ แล้วก็ 2K HD อันนี้ก็
คมชัดมาก แล้วก็อันสุดท้ายนะครับผม Night Vision นั่นเอง ก็เวลาดูตอนกลางคืนอ่ะ ปกติแล้วมันจะเป็นภาพขาวดำใช่ไหม แต่เดี๋ยวนี้กล้องรุ่นใหม่ๆเนี่ย ถึงแม้ว่าจะเป็นตอนกลางคืนแต่ก็มีสีแล้วนะ โอเค มาดูตัวจริงกันเลยดีกว่านะครับผมว่าภายในกล่องเนี่ยมีอะไรกันมาบ้าง นี่อยู่นี่แล้ว <laughs> ก็คือเราเอามาลองเล่นแล้วสักพักหนึ่งนะครับผม อันนี้เราต่อมาแล้ว เดี๋ยวเราจะขึ้นวิดีโอไว้แถวนี้แล้วกัน แล้วก็ภายในกล่องเนี่ยเขาก็จะมีพวกคู่มือ แล้วก็มีที่พันสายไฟนะ แต่ว่าอันนี้จะเป็นแบบสติกเกอร์ก็กันน้ำ เรามาใส่
Okay.
SD card กันหน่อยดีกว่านะครับ เนี่ยสกรูที่เขาให้มามันก็มีในกล่องหมดเลยนะ โอเค อันนี้ไขออกมาแล้วเนาะ แล้วก็ใส่ SD card ไปได้ปกติเลยข้างล่าง โอเค เรียบร้อยนะครับผม ใช้จริงกันเลยดีกว่านะครับ อันนี้ก็จะเป็นเสาของเขาเนาะ antenna ก็ดึงขึ้นมาก่อน แล้วก็อันนี้ปลั๊กเราขอเสียบตรงนี้เลยดีกว่า การเชื่อมต่อก็ง่ายมากๆเลย สามารถใช้ได้ทั้งเซิร์ฟเวอร์ China แล้วก็ global นั่นเอง เฮ้ย เริ่มขยับแล้ว เนี่ยเห็นไหม
หมุนคอหักเลย
ใช่ หมุนได้ 270 องศา คือแบบเกือบรอบตัวแล้วอะ
อืม
หมุนโคตรกว้างอะ <laughs> มาดูกันดีกว่า ตอนแรกเขาก็จะหมุนทำการ clearance ก่อนนะครับ แล้วที่เรายังไม่ได้บอกไปเนี่ย ก็คือตอนมันหมุนใช่ไหม มันก็จะมีสายด้วยเนาะ แล้วเนี่ยจะเห็นว่ามีสีดำๆตรงนี้
อืม
นี่อาจจะไม่เห็นในกล้องนะครับ แต่ว่าสายจริงมีสีดำอยู่ แล้วก็จะมีรางข้างหลังสำหรับใครที่ยิงไปเนี่ย มันก็จะพอดีกันเลยนะครับ เวลาเขาหมุนเนี่ยสายมันก็จะไม่ตึง
อืม
ก็หลังจากเสียบปลั๊กใช่ไหมก็ทำการค้นหาอุปกรณ์เนาะ แล้วตัวเนี้ยมันก็จะบอกเลขออกมาว่า 4 ตัวให้ใส่เลขอะไร ก็ใส่เลขที่เขาบอกมาแค่นั้นก็ง่ายมากๆ
อืม
โอเค อ่ะ เดี๋ยวเราลองมาดูพร้อมกันเลยดีกว่านะครับ นี่ก็ให้มันมาทางนี้แล้วกันห้องไม่รกดี <laughs> อึ๊บ อ่ะ ได้อยู่ ก็เข้ามาในแอป Mi Home นะครับผม อันนี้เราได้เชื่อมต่อไปแล้ว อันนี้เราใส่ memory ไปแล้วเนาะ ก็สามารถ playback ได้ นี่
อืม
Okay.
แล้วก็ตัวกล้องเนี่ย ซ้ายขวาตรงเนี้ยก็เลื่อนได้เลยนะ เดี๋ยวเราลองเลื่อนให้ดู ชึบ นี่ตัวจริงมันก็เลื่อนแล้ว โอ้ ชัดเหมือนกันนะ ดูดิ อันนี้เป็นกล้อง outdoor นะเนี่ย
เออสีค ชัดเลย
นี่เจอแล้ว เดี๋ยวขึ้นมาหน่อย <laughs> โอเคเฮ้ยถ่ายคนโคตรชัดอ่ะ เนี่ย
ไม่เห็น โอ้โห <laughs> เออ
ชัดจัดเลยอ่ะ เดี๋ยวเราขับออกไปข้างหลังหน่อย
ชัดมาก
เห็นไหม
เออชัดมาก
ถ่ายชัดมากๆเลยถ้าเกิดว่ามันอยู่ไกลน่าจะชัดกว่านี้อีกนะเนี่ย
อืม
โอเคอึ๊บเดี๋ยวเราเอาไปตั้งไว้ข้างๆดีกว่าจะได้ดูกล้องตัวนี้ไปด้วย โอเคครับผมอันนี้เราเอากล้องมาตั้งไว้ข้างๆนี่เพื่อที่จะดูวิวแล้วก็ความคมชัดของมันนะคือแบบ โคตรคมอ่ะสามารถซูมได้ด้วยนะเนี่ย
อืม
อันนี้คือเราซูมให้ดูแต่ปกติแล้วมันจะเป็นแบบนี้
อืม
นี่มุมกว้างเลย
สีสวยมาก
สีสวยโคตรสดอ่ะ
<laughs> กล้องวงจรปิดปิดจริงปะเนี่ย
เนี่ย แล้วก็นี่รถไฟ <laughs> ดูรถไฟไปพลางๆนะครับผม อ้าวรถไฟไปแล้ว คือสีโคตรสดอ่ะ
อืม
คือเหมือนไม่เหมือนกล้องตอนกลางคืนเนี่ยถ้าเกิดว่าดูออกไปข้างนอกตอนนี้คือเกือบทุ่มนึงแล้วนะ 6:40 อ่ะจะเห็นว่าตรงเนี้ยท้องฟ้าโคตรมืดอ่ะ
อืม
ยังสีสวยอยู่เลยมาดูฟังก์ชันที่ตัวนี้สามารถทำได้กันดีกว่านะครับผมก็ตรงนี้หมุนซ้ายขวานะตอนนี้เราไม่จะไปหมุนแล้วเดี๋ยวตกลงมาหรือว่า
อืม
monitoring ก็ได้ นี่ก็คือสามารถดูที่เราบันทึกไปตอนแรกเนี่ยได้หมดเลย <laughs> อันนี้ก็ห้องเราเองที่ตะกี้เรารีวิวนะ โอเคแล้วก็จะมี photo album ก็อันนี้ยังไม่มีเนาะเราก็กดถ่ายรูปตรงนี้ได้เลยชึบ จะได้รูปถ่ายมาแล้วเนี่ยเราก็มาดูรูปถ่ายได้เลย ง่ายมากๆแล้วก็จะมี shortcut ตรงนี้ก็คือเราสามารถให้มันปิดตัวกล้องก็ได้หรือ calibration ตัวนี้มันก็จะหมุนเหมือนตอนแรกนะซ้ายขวาแล้วก็ pop up window อันนี้มันก็จะขึ้นมาอีกหน้าต่างหนึ่งนั่นเอง
อืม
แล้วก็ตอนนี้เราสามารถเลือกโหมดให้มันถ่ายได้บางทีเนี่ยสัญญาณ Wi-Fi มันอาจจะไม่ดีแล้วก็เป็น low ก็ได้เพื่อที่เราจะได้ดูภาพตลอดแต่ว่าไม่กระตุกอะไรอย่างเงี้ย
Okay.
แล้วก็จะมีตรงนี้เปิดปิดเสียงนั่นเองก็คือตัวนี้เราสามารถพูดได้ด้วยเดี๋ยวเราลองดูนะ กล้องอยู่ตรงนู้น voice ฮัลโหล นี่เสียงก็ออกมาแล้ว
เนาะ
มันจะอยู่ข้างหลังของตัวกล้องนะ โอเคมันจะเป็นอย่างนี้
เสียงชัดมาก
ใช่สามารถพูดคุยได้เลย
โทรไปด่าโจรเนี่ย
โท <laughs> รไปด่าโจรใช่
เจอโจรอยู่หน้าบ้าน
ไม่ถ้าเกิดว่าเจอโจรเนี่ยเราใช้ฟังก์ชันนี้ นี่ที่เป็นรูปปุ่มหรือ
อืม
flash alarm เนี่ยกดไป ชึบ จังหวะนี้คือให้โจรเตรียมตัววิ่ง
ข้างห้องวิ่งกันนะตอนเนี้ย
<laughs> ข้างห้องวิ่งแล้วโจรก็วิ่งเหมือนกัน3 2 1โอเคเสียงดังนิดนึงนะคือให้โจรกลัวแล้วก็ให้เวลาโจรวิ่งหนีหน่อยนึงนะครับผม <laughs> โอเค แล้วก็จะมีรูปตรงนี้ก็คือสามารถ record ได้ โดยเรา record เองนั่นเอง มาดูฟังก์ชันกันบ้างดีกว่านะครับ แล้วเราก็เปิดตรงนี้ Automation ระบบอัตโนมัติ อันนี้คือเราได้เซตเอาไว้ว่าถ้าเกิดว่าตัวนี้มัน detect เนี่ย เราก็ให้เครื่องกรองเปิด การเซตไม่ยากเลย เดี๋ยวเราทำให้ดูใหม่ก็ได้ อันนี้เราลบไปก่อน ชึบ เราก็กดเพิ่มเนาะ แล้วก็กล้องถ่ายวิดีโอ motion detect เนี่ย
อืม
แล้วก็กดเพิ่มอุปกรณ์ จะเรียกใช้ฉากไฟเปิด แอร์เปิด หรือว่าทีวีเปิดอะไรอย่างงี้ก็ได้ หรือว่าเปิดไฟอะไรอย่างเงี้ยทำได้หมดเลย แต่ว่าเราเอาเป็นตัวที่เรามีอยู่ตอนนี้แล้วกัน ก็จะเป็นตัวเครื่องกรองอากาศก็กดเปิดแล้วกัน นี่ก็เรียบร้อยแล้ว ชึบ อันนี้ก็ให้มัน push notification หรือว่าแจ้งเตือนมายังมือถือเรานั่นเอง กดตกลงนะครับ ก็เรียบร้อยแล้ว โอเคครับผมมาดูฟังก์ชันที่เจ้าตัวกล้องอันนี้สามารถทำได้ดีกว่านะครับ ก็กด 3 จุดตรงนี้ แล้วก็อันแรก Camera Setting นะครับ ที่ไฮไลท์เลยเนี่ยก็จะเป็น Night Vision Setting นี่จะเห็นว่า <laughs> จากมืดๆเนี่ย Dark Image เนี่ยดู Full Color คือเหมือนสีปกติที่เห็นเราตอนนี้เลยนะ
อืม
ข้างนอกเนี่ย เธอลองเอาหัวหลบหน่อย คือแบบมืดมากๆ แล้วที่กล้องเห็นนะ นี่เห็นสว่างขนาดนี้เลย คือตอนนี้เกือบจะทุ่มกว่าแล้วอะมาดูกันดีกว่าว่ามีฟังก์ชันอะไรอีก ก็มี Home Monitor นะครับ อันนี้ที่เราได้ตั้งไปตะกี้ เวลามันเจออะไรเคลื่อนไหวเนี่ย ก็ให้มัน push notification ได้ ก็คือแจ้งมาให้เรารับรู้ว่ามีอะไรเคลื่อนไหวข้างนอกนะ แล้วก็จะมีแชร์อุปกรณ์ อันนี้ก็คือจะควบคุมได้หรือว่าจะดูวิดีโอเพียงอย่างเดียว ก็เราเป็นคนติดตั้งกล้องใช่ไหม แต่ว่าเราอยากจะให้เธอดูกล้องด้วย หรือว่าอยากจะให้คนอื่นๆนะสามารถเข้าถึงกล้องได้ ก็มาใส่อีเมล หรือว่าใส่บัญชีเสี่ยวมี่อะไรอย่างเงี้ย เธอก็สามารถกดเข้ามาดูได้เหมือนกัน
อืม
คือแบบดูได้หลายคนดีมากๆ โอเค อันนี้ก็จะเป็นตัวที่กล้องสามารถทำได้นะครับผม ฟังก์ชันต่างๆเนี่ยที่จริงก็มีอีกเยอะเลยสำหรับกล้อง iMi EC3 นะครับ อันนี้ใช้ได้ทั้ง global แล้วก็ mainland China เลย เจ๋งมากๆ โอเค มาปิดหน้าต่างหน่อยดีกว่า คือแบบ เสียงอาจจะเข้ามาบ้างนะครับ นี่รถไฟไปแล้ว
สำหรับใครนะคะที่กำลังหากล้องวงจรปิดที่จะไปติดข้างนอกบ้านอยู่เราก็อยากจะแนะนำตัวนี้เลยเพราะว่า
ใช่
ตัวเราอ่ะใช้กล้องวงจรปิดของ Xiaomi ข้างในบ้านอยู่แล้วเนาะแล้วก็พอมาใช้ตัวนี้รู้สึกว่ามันใช้ง่ายมันใช้เหมือนกันเลยแล้วก็ฟังก์ชันดีมากๆ
ใช
ปกติเวลาที่เราเห็นกล้องวงจรปิดที่ติดตามตึกข้างนอกอะไรเงี้ย
่
perception ของเราเราจะรู้สึกว่าแบบมันเป็นอะไรที่เข้าถึง
โบราณ
โบราณเข้าถึงยากต้องไปจ้างคนมาติดตั้งให้มันแบบวุ่นวาย
เออ ใช่ ดูยุ่งยาก
ดูแบบ จะไปดูไม่รู้ดิดูละครเยอะไปเปล่าไม่รู้
ใช่
จะไปดูทีมันก็แบบว่าลำบากอะไรอย่างพอมาเจอตัวเนี้ยเราก็เลยค่อนข้างอยากแนะนำกับทุกคนค่ะก็สำหรับใครที่เคยใช้กล้องวงจรปิดของ Xiaomi อยู่แล้วอันนี้จะใช้ง่ายมากๆแล้วก็อีกหนึ่งสิ่งนะคะที่มันดีมากๆเหมือนเดิมของ Xiaomi เลยก็คืออุปกรณ์ทุกอย่างเขาให้มาครบแล้วในกล่อง
ใช่
ใช้ไม่เป็นก็ ติดตั้งเองได้
ถ้าเกิดว่าใครสนใจนะครับผมแล้วก็มีลิงก์สินค้าใต้คลิปนี้เลยนะครับแล้วก็ขอขอบคุณทางร้านไทยซูเปอร์โฟนที่ส่งตัวนี้มาให้ลองใช้กันนะครับผมก็คืออันนี้จะมี2รุ่นเนาะใช้แบบแบตเตอรี่หรือว่าใช้แบบต่อสาย power ก็คือข้อดีข้อเสียมันจะต่างกัน ถ้าเกิดว่าใครอยากได้แบบที่ไม่ต่อสายปลั๊กหรือว่าอยากจะเอาไว้ใช้ไกลๆเนี่ยมันก็จะมีรุ่นนี้นี่ที่ไม่จำเป็นต้องต่อสาย power นะอันนี้คือเรากะจะเอาไปใช้ให้คุณพ่อคุณแม่ใช่ไหมถ้าเกิดว่าคุณพ่อคุณแม่ต้องมาถอดแบตแล้วก็เอาไปชาร์จทุกๆ4เดือนอาจจะไม่สะดวกเท่าไหร่เราก็เลยเลือกรุ่นนี้มานะครับแต่สำหรับถ้าเกิดเราใช้เองเนี่ยเราก็จะเลือกรุ่นที่มีแบตเพราะว่ามันค่อนข้างสะดวกไม่จำเป็นต้องต่อสายไฟมันแล้วแต่คนใช้จริงๆโอเคครับแล้วถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมและถ้าเกิดว่าใครไม่อยากพลาดแกดเจิตเจ๋งๆแบบนี้ก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย